สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ สิบห้า อาชีพในฝันนะคะ ทบทวนค่ะ วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องสถานที่ยกตัวอย่างเช่น วัด โรงเรียน และสถานีตำรวจ และโรงพยาบาลนะคะ วันที่สองเราเรียนเรื่องอาชีพในฝัน ยกตัวอย่างเช่น คุณครู คุณหมอ คุณตำรวจนะคะ วันที่สามเราเรียนเรื่องหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือ คุณหมอมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วย วันที่สี่เราเรียนเรื่องให้ความร่วมมือ การช่วยเหลือสังคม การแบ่งปัน การบริจาค รวมถึงการทิ้งขยะอย่างถูกที่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ห้า การดูแลสิ่งแวดล้อมกันค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมคืออะไร คือทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา คุณนุ้ยจะยกตัวอย่างเช่นน้ำนะคะ เราต้องรู้จักใช้น้ำให้น้อย และใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะเราใช้น้ำในชีวิตประจำวันเรามากที่สุดนะคะ การทิ้งขยะให้ถูกที่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้ ผู้ชายคนนี้กำลังกวาดหรือทำความสะอาด แต่อีกคนทิ้งขยะทิ้งไม่ถูกที่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อมาการใช้รถใช้ถนนทำให้เกิดมลพิษ เมื่อเด็กๆที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีรถ ควรจะให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลรถของเราให้ดี เพื่อไม่ให้สร้างมลพิษให้ชุมชนหรือว่าโลกของเรานะคะ นี่ไงการประหยัดน้ำที่คุณนุ้ยบอกเด็กๆดูภาพนะคะ ผู้ชายคนนี้ปล่อยน้ำทิ้งโดยยังไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆใช้น้ำเด็กๆต้องใช้ก่อนแล้วค่อยเอาไปรดน้ำต้นไม้หรือไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้มากที่สุดไม่ใช่ปล่อยให้ไหลทิ้งแบบนี้นะคะ ต่อมาการดูแลและทำความสะอาดแหล่งน้ำเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายช่วยกันเก็บขยะและทำความสะอาด ถ้าเด็กๆไม่ทิ้งขยะก็ไม่ต้องมาเก็บแบบนี้ และ สถานที่หรือว่าแหล่งน้ำแบบนี้จะเน่าเสียถ้ามีขยะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะ การดูแลแหล่งท่องเที่ยว เด็กๆดูภาพนะคะ เมื่อเราไปเที่ยวเราไม่ควรทิ้งขยะหรือก่อไฟนะคะเด็กๆ การไม่ทำลายต้นไม้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม การที่ต้นไม้ใช้เวลาเจริญเติบโตใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเห็นใครตัดต้นไม้แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ การเกิดไฟป่า เด็กๆดูนะคะ การที่เราไม่ดูแล ยกตัวอย่างเช่นไปเที่ยวแล้วก่อไฟใช่ไหมคะ ก็จะเกิดไฟป่า พวกสัตว์ก็จะต้องวิ่งหนีและไม่มีที่อยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควร ก่อไฟหรือว่า ไป ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างถูกวิธีอยู่ในข้อใด เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังจะปลูกต้นไม้ ข้อที่สองนะคะกำลังจะตัดต้นไม้ครูนุ้ยถามว่าข้อหนึ่งและข้อสองภาพใดคือการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างถูกวิธีคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง เราควรจะปลูกต้นไม้นะคะ ส่วนข้อที่สองแอดแอดไม่ถูกต้องค่ะ เราไม่ควรทำลายสิ่งแวดล้อม เห็นพวกสัตว์กำลังร้องไห้ไหมคะ นี่แหละ พวกสัตว์จะอาศัยอยู่กับป่าและมีต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำลายป่าหรือต้นไม้นะคะ คุณค่าพระวรสารวันนี้เรื่องของความรัก และความกตัญญู เด็กๆต้องรู้จักแบ่งปันความรัก รักธรรมชาติ กตัญญูต่อธรรมชาติ โดยการดูแลสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อน